โดยที่มึงดูดกัญชาได้เนี่ย คือความสุขที่สุดเลยนะเว้ย
ไฟพอป่ะพี่
อันนี้หนังฝรั่งแล้ววิ่งไปควันไปเต็มหัว
ถ้ามึงถ้ามึงวิ่งไปเนี่ยกินเบียร์ไปเนี่ย มึงจะหนัก
เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อยลำโพง
ตื้อๆมึงจะตื้อๆเว้ย มึงจะแบบว่าไม่มีความสุขเลยเว้ย อันเนี้ยคือความสุขของชีวิตเว้ย
ผู้สนับสนุนด้วยว่ะ
นะ มันเป็นความสุขของชีวิต
คือแม่ง แม่งว่า คนมันเคยกันมาก่อนไง
มึงคิดดูมึงแดกเหล้านะเว้ยมึงแดกเหล้าแล้วมึงไปอ้วกนะเว้ย มึงก็ทรมาน มึง ตกอะถ้ามึงดูดกัญชาลูกไปอ้วกมันจะสบาย
แต่ตกลงเขาให้ปลูกเฉพาะการแพทย์หรือยังไม่ผ่าน
ยังไม่พอ
ยัง
ไม่รู้ได้ยังไงว่าเขาเขาให้ทำอะไรเขาก็ไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม
ตกลงยังไม่ผ่านใช่ไหมนี่แค่แบบเข้าสภาเฉย
น่าจะใช่เนาะ
เอาละถึงเวลา
ฮัลโหล
เขาดาวแล้ว
เวลาแล้วเขาดาว
ว่าไงคืออะไร
เคอร์ฟิวแล้ว
อ้าว เมียเรียกเราพี่
อ๋อกูจะเอาไอ้นี่ไงจะเอาไอ้ไอ้เลขเลขพัสดุอะ
เห็นเขาบอกจอห์นแบ็กนี่หมักสิบสองปี แต่ว่า Red นี่น่าจะขายเร็ว
ไม่ไม่ จะไอ้แบ็กกับสิบสอง เลสจะจะน้อยกว่าเลสประมาณสัก
ปีสองปีรีบขายอะไรเงี้ย
ไม่รู้อะจำไม่ได้ แต่แบ็กกับสิบสอง
แต่แบ็กนี่คือลึกกว่านี้
ไม่ไม่
พอๆกัน
นิดเดียวต่าง
ต่างกันไม่มาก
นิดเดียว ความหวาน
อ๋อ
ความหวานของมันเอง เพราะว่ามันบกมันบ่มนานกว่า